สวัสดีค่ะ ช่องป้าจุ๋งจิ๋ง ช่องป้าจุ๋งจิ๋งวันนี้ป้าจุ๋งจิ๋งทำ อันนี้ค่ะกำลังคั่วอยู่นะคะ โทษทีนะคะ กำลังคั่วอยู่นะคะ จะทำน้ำพริกเก็บไว้กิน เพราะว่าน้ำพริกที่ตลาดส่วนใหญ่ใส่ชูรสป้าจุ๋งจิ๋งแพ้ชูรสนะคะ ก็เลยจะต้อง ทำกินเองเก็บไว้ในตู้เย็น อยากกินเมื่อไหร่ก็เอามากินนะคะ คั่วหอมกระเทียมนะจ๊ะ คั่วเสร็จก็เทใส่ครก ต่อไปนะคะ คั่วพริกค่ะ น้ำพริกแค่นี้พอนะคะแค่นี้ก็เผ็ดมากสำหรับป้าแล้ว คั่วพริก นะคะ ก็มะเขือเทศค่ะ ใส่เข้าไปเลยก็แล้วกัน นี่ค่ะ เสียงดังหน่อยนะจ๊ะ ลดไฟลงหน่อย มันจะแตกใส่หน้า ประมาณนี้ คั่วพริกจ้า โอเค ระหว่างนั้นเราก็ตำ ตำตำหอมกระเทียมรอนะจ๊ะ ตำหอมกระเทียมจ้า ตำกำลังร้อนๆจะได้ละเอียดง่ายๆนะคะ ขอเวลาตำ ห้านาทีจ้า พริกมาแล้ว โอ้โหป้าจริงร้อนมาก เหงื่อไหลลงกลางหลังใครเข้ามาชมช่องป้าจุ๋งจิ๋งฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ กำลังตำพริกอยู่นะคะ ขอเวลาตำแป๊บหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า จากนั้นเราก็จะรอ มะเขือเทศจ้าน้ำพริกของป้านะคะ ใส่มะเขือเทศย่างลงไปนะคะ แต่ว่าต้องเอาเปลือกมะเขือเทศออกนะคะ แกะออก อันนี้ เป็นการตำน้ำพริกแบบคนอีสานนะคะ ใส่มะเขือเทศ นี่ค่ะมีพริกมีกระเทียมเนาะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆทำง่ายมากนะคะ นี่ค่ะก็เป็นน้ำพริกแล้ว นี่ก็ เปลือกมะเขือเทศเอาออกนะคะ แกะออก นี่ค่ะเสร็จละ มะเขือเทศใส่เพื่อให้มันเปรี้ยวนะคะ คนอีสานจะกินไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ แต่ป้าจริงๆชอบกินเปรี้ยวนะคะ แต่ ป้าจริงยังจะไม่ใส่มะนาวนะคะ แต่จะทำแล้วก็เก็บไว้ใส่แค่เฉพาะน้ำปลา ถ้าจะกินก็คือเอามะนาวใส่ทีหลังนะคะ ก็คือก็จะบีบมะนาวใส่นะคะ ทำไมป้าจิ๋งถึงทำอันนี้ เพราะวันนี้เรา